Hello everyone, welcome to Amazing Info Channel. สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amazing Info ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้สัตว์ในการช่วยบำบัดทางจิตนะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคซึมเศร้า โดยเฉพาะในทางยุโรปและทวีปอเมริกาเหนือมีความนิยมมากนะคะ โดยเฉพาะในฤดูหนาว ผู้คนมักจะซึมเศร้าจับเจ่าอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้เห็นแสงเดือนแสงตะวัน อัตราการเป็นโรคซึมเศร้าจึงสูงมาก ในบ้านพักคนชราหรือว่าในโรงพยาบาลนะคะ ที่มีผู้ป่วยที่มานอนพักนานๆ อย่างเช่นผู้ที่ได้รับ การบาดเจ็บ หรือว่าผู้ป่วยที่ต้อง นอนติดเตียงนานๆ ก็จะมีอัตราการเป็นโรคซึมเศร้าสูง เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลหรือหน่วยงานต่างๆ ก็จะมีกิจกรรมบำบัด เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยพ้นจาก อาการซึมเศร้าเหล่านั้นนะคะ กิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างหนึ่งก็คือการพาสัตว์เลี้ยง มาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ซึ่งก็จะมีอาสาสมัคร นำสุนัขกระต่ายหรือว่าแมวนะคะ มาเยี่ยมผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยได้กอด ได้สัมผัส สัตว์เหล่านั้นทำให้เขามี สุขภาพจิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีอาสาสมัครที่มีสุนัขแมวกระต่ายที่น่ารักน่ารัก ก็ไปลงทะเบียนเป็นอาสาสมัคร เพื่อที่จะนำสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลและที่บ้านพักคนชรานะคะ ถือว่าเป็นการช่วยทำบุญ เป็นจิตอาสาอย่างแท้จริงนะคะ เขาไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นตัวเงิน แต่ได้รับความสุขทางใจตอบแทน ที่ได้เห็น คนชราและคนป่วยมีอาการดีขึ้น มีความสุข มีรอยยิ้ม แม้กระทั่งผู้ป่วยบางท่าน ในภายหลังก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองเพื่อช่วยบำบัดทางจิตนะคะ โดยเฉพาะทางแถบอเมริกาและทางยุโรป การมีสัตว์เลี้ยงเป็นที่นิยมมาก ตอนนี้ก็ดูเรานวดน้องหมาไปเพลินๆก่อนนะคะ มีความสุขมาก ทั้งหมาทั้งคน ช่วงเวลาที่เราลูบสัมผัสน้องหมา มันเหมือนกับว่าเราได้ทำสมาธินะคะ จะช่วยทำให้ความเครียดความวิตกกังวลของเรา ลดระดับลงมาได้ด้วยค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ สุนัขมีประโยชน์สำหรับผู้คนมากมายนะคะ นอกจากจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วยังช่วยในการบำบัดทางจิต โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ มีหลายคนที่ตัดสินใจเลี้ยงสุนัข แล้วเขาก็ออกมาขอบคุณสุนัขเหล่านั้นที่ทำให้เขาได้มีชีวิตรอดอยู่มาจนทุกวันนี้นะคะ สุนัขเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ แม้กระทั่งในเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะ เขาก็ใช้สัตว์ในการช่วยบำบัด อย่างเช่นการพาเด็กไปขี่ม้า การพาเด็กไปเล่นกับสุนัข การพาเด็กไปจูงกระต่าย สัตว์เหล่านี้มีความอดทนสูงในการช่วยบำบัดให้แก่เด็กๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนมีประสบการณ์ดีๆกับสัตว์เลี้ยง หรือว่ากับสัตว์ชนิดต่างๆ ก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ ที่ประเทศไทยของเราไม่ทราบว่ามีหน่วยงานไหน รับจิตอาสาที่ว่าสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปช่วยบำบัดจิตซึมเศร้าให้แก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือในสถานบ้านพักคนชราหรือเปล่า ยังไงก็แชร์กันเข้ามานะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ และขอให้ติดตามกันไปนานๆนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ สวัสดี Thank you so much everyone for being here with me. Please don't forget to subscribe and click the bell to watch more of my video. Thank you so much. Have a nice day.